ที่เราเดินอยู่นี่แหละ
หมดลอยลอยลอยอยู่
เดี๋ยวนะคะกำลังเดินกลับกัน
ไม่มีอะไร ลอยอยู่บนเกาะ เอ๊ะไอ้ตรงข้างหน้าคืออะไร
มันเชื่อมต่อกันไม่ได้ใช่ไหมเตง
ใช่
ทำทีไรมันก็หักมันก็ทำตรง
ไหนอะตรงไหน
เนี่ยเดี๋ยว
เหล็ก
ตรงไหน
ไอ้พ่อจะ
ตรงเหล็กอะค่ะเลยไปอีก
อ๋อทำทีไรก็หักใช่ไหมเขาคือเขาต้องอยู่อย่างของเขาอย่างนั้นใช่ไหม
แต่หนูว่ามันห่างขึ้นด้วย
เหรอเหมือนกับแยกเมืองเนาะ
ใช่
แยกเมืองเมืองบาดาล
อ๋ออยู่ตรงเมืองบาดาล
เมืองบาดาลกับเมืองมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย
อยู่มนุษย์กับบาดาล
จ้ะ แรกๆเขาก็นึกว่ามันแยกทำให้ดีแต่ว่า นานๆไปเอ๊ะชักจะสงสัยแล้วใช่ไหม
เขาเลยแบ่งเลยเหรอ
อืม
ค่ะ
ยากเนาะ
นู้นอีก
เขาเลยโค่นแบ่งเลยเหรอ
20 เมตร
เอาไม่เห็นมันมีที่กั้นไง
ตุ่ม
20 เมตรข้างหน้า
หนูมากี่เที่ยวแล้ว
สาม
อู้สาธุ
สาธุ
ขาเข้าขาออก <laughs> เอาขาเข้า
อ่ะ
ตรงต้นกระถินข้างหน้าตรงนั้นอะ
ดู เคาะระฆังไปป้องเป้งป้องเป้ง
ต้นกระถินค่ะไม่ใช่ต้นอะไรต้น
อ๋อเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
ข้างหน้านู้น
ค่ะ
ที่เด็กเสื้อแดง
อืมอืมอืม โอเค
เนี่ยรูปเป็นขบวนเลย
สะพาน
ที่ผ่านตัวเที่ยวยังไง
เดินชิดขวาครับทำอะไร ไม่อนุญาตให้จับไม่อนุญาตให้สัมผัส
กดตรงตัวซีอะ
ดูจังเลย
สีแดง
อ๋อเนี่ยนะ
นี่เหรอเหล็กนี่เหรอ
นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอ
เจอไหน
อันนี้ค่ะนี่เป็นสะพานเชื่อมนะคะ
นี่แหละตรงนี้แหละ
อ๋อ
โลกมนุษย์กับโลกบาดาล
มันอยู่ขอบข้างล่าง
โลกมนุษย์กับโลกบาดาล
อ๋อเขาแบ่งกันเลย
โอเค
คือต้องโค้ง
ไม่ใช่โลกมนุษย์แล้วกลับบ้านเราแล้ว เจอปลาตาย
น้ำมันเน่าแล้วอะ
ก็มนุษย์ไงมีเกิดแก่เจ็บตาย
ท่านเบลอเลย
เออ มนุษย์ โลกบาดาล วันนี้เดี๋ยวเขาจะไปไหนต่อเนี่ย
ก็ไปไหนแล้ว
เจ้าหน้าที่เองเขายังต้องมาไหว้เลยนะ
ใช่
โอ้เนี่ยต้นที่ฟ้ามันสูงที่ฟ้า
เป็นตัวซีสีแดงอะค่ะ
เดี๋ยวมันสูงขนาดนี้มันจะสูงขนาดนี้
สว่างก็มี
บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ
เข้าเมลอะไรมันเข้าอัตโนมัติอยู่แล้ว
เดี๋ยว
ไม่ปลามีไว้ปลาเยอะเลยเว้ย
ที่ยังไม่จบรายการนี้จะไปถ่ายข้างหน้านะคะข้างหน้า
เนี่ยมันขึ้นมาตรงนี้
เมื่อกี้เข้ามาไม่ได้ถ่าย หัวพญานาค หัวพญานาค
เดี๋ยวหนู add ไลน์ไปให้ค่ะ
คืนบัตรนี้เหรอ
เอาขึ้นบัตรเหรอ
เขาคือบัตรเหรอ
คืนบัตรคืนบัตร
เอาที่แขวนคอแขน
นึกว่าจะให้ไปเป็นแต่ไอ
ไม่ได้ไปขอบคุณเลย
ศูนย์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอานี่หัวพญานาค
เอาหัวพญานาคสาธุ สาธุ อุ้ยสะท้อนแสงซะด้วยดิ หัวพญานาค
ถ่ายรูปรวมรูปครอบครัวอะไรอยู่เรา
ค่ะนี่เป็นหัวพญานาคนะคะเป็นทางเข้าไปสักการะพ่อปู่แม่ย่านะคะ นะคะ นะคะโอเค โอเคค่ะขอจบแค่นี้นะคะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ